สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคลิปหลอนๆและชวนขนลุก
อ้างตัวแล้วครับว่าตัวเองนั้นเป็นร่างทรงพญายมสวมเสื้อสีแดงนุ่งโจงกระเบนสีน้ำตาลเข้มนั่งเคี้ยวหมากหมับหมับหมับนะฮะ
ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ให้ทีมงานเราด้วย แอดว่าคงไม่มีสิ่งใดที่ไม่สามารถจับต้องได้นอกจากผีและวิญญาณ
Dan ini perempuan dan perempuan perempuan.
โดยเกินคำว่าศักดิ์สิทธิ์จนดูน่ากลัวในบางทีถ้าพบเจอและพบเจอได้ทุกท
Dan ini perempuan dan perempuan perempuan pakai telekung.
ี่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ มีอยู่รอบตัวพวกเราท่ามกลางแอดด้วยเช่นกัน และท่ามกลางมนุษย์ทุกคนเช่นกัน ดังนั้นใครไม่กล้าดูคนเดียว ก็พาเพื่อนมาดูด้วยละกัน เอาล่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับ บางคลิปก็กลายเป็นไวรัลบนโลกอินเทอร์เน็ต บน ติ๊กต็อก บน YouTube เอาล่ะ ไม่เสียเวลา เรามาเริ่มขนลุกกันได้เลยครับ ในบางศาสนา ผีบางประเภทหากินเหมือนมนุษย์ ถ้าไม่กิน มีผีบางจำพวกจะหิวตลอดเวลาเหมือนกัน พบเห็นผี โดยว่ากันว่าผีกระสือลอยมา และเข้าในที่เลี้ยงวัวของชาวบ้าน เหตุการณ์น่ากลัวนี้เป็นเหตุที่ทำเอาชาวบ้านหลอนที่เมืองสุรินทร์ เมื่อมีดวงไฟลึกลับ คล้ายหลอดไฟสีเหลืองลอยอยู่ ที่แปลกก็คือ ถ้าดูดีๆแล้ว กลับไม่มีสายไฟที่ช่วยแบ่งไฟให้ติด และสว่างไสวได้อย่างไรกันแน่ ซึ่งมีบางคนบางพื้นที่ความเชื่อ เชื่อว่าสิ่งนี้เป็นผีโป่งอย่างแน่นอน บางพื้นที่เชื่อว่าเป็นผีกระสือ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ หรือว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรือผีโป่งหรือไม่ ร่างลึกลับ ที่กำลังนั่งสมาธิกรรมฐาน แค่เห็นก็หลอนแล้ว ซึ่งไม่ปกติอย่างแน่นอน ที่จะเจออะไรแบบนี้ยามค่ำคืน ถ้าดูดีๆนะครับ เป็นชายสูงอายุคนหนึ่ง ที่สบายเครื่องแต่งกายแปลกๆ ตั้งแต่หัวจรดเท้า จนดูไม่เหมือนคนทั่วไปเลย ทั้งตัวสีขาวและน่าขนลุก เหมือนกำลังนั่งสมาธิกรรมฐาน เจ้าของคลิปนี้ เขาถึงกับตกใจมาก รีบขับรถหนี ซึ่งเขาเชื่อว่าสิ่งนั้นไม่ใช่คนแถวนี้อย่างแน่นอน ถ้าดูดีๆก็อาจจะเป็นผีก็เป็นได้ หรือหากเจอแบบนี้เนี่ย ก็หลอนมากๆนะฮะ เป็นพวกเรา ก็ไม่กล้าจอดดูเหมือนกัน ถ้าเจอเช่นนี้เนี่ย ลองสังเกตดูดีๆนะครับเพื่อนๆว่าคืออะไร หรือผีหรือเปล่า ครับเพื่อนๆหลอนมากเลยทีเดียวนะแอดว่าคลิปนี้ ยังคงไม่มีคำตอบต่อไป สองสาวผู้ลึกลับ
Dan ini perempuan dan
ที่ใส่ชุดขาว
perempuan perempuan pakai dan ini perempuan dan perempuan perempuan pakai telekung.
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุที่เกิดขึ้นในมาเลเซีย เขาพบเจอผู้หญิงราวกับอยู่ในชุดสีขาวพยาบาลชันสูตร
Perempuan pakai telekung weh.
ทั้งสองคน มีท่าทาง แปลกประหลาด
Perempuan pakai telekung dan
ที่แปลกก็คือในจุดที่ไม่ได้มีเหตุอะไร
dan ini perempuan dan perempuan perempuan pakai telekung.
มีเพียงสองสาวกำลังทำท่าทีคุยกัน
Perempuan pakai telekung weh. Perempuan pakai telekung dan.
ซึ่งถ้าซูมดูใกล้ๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ทุกๆอย่างย่อมมีที่มาที่ไป
Dan ini perempuan dan
นะแอดว่า
perempuan
โดยคน ที่กำลังถ่ายคลิปนี้อยู่เนี่ย
perempuan pakai telekung. Perempuan pakai telekung weh.
ดูเหมือนว่าเขากลัวจริงๆนะฮะ หรือ อาจเป็นเพียงหุ่นตุ๊กตา
Perempuan pakai telekung dan Dan ini perempuan dan
หรือไม่ก็ผ้า
perempuan
ตากอยู่
perempuan pakai telekung.
แล้วเพื่อนๆล่ะครับ
Perempuan pakai telekung weh.
คิดว่าสิ่งนี้
Perempuan pakai telekung dan
มันคืออะไร
Dan ini perempuan dan perempuan perempuan pakai dan ini perempuan dan perempuan perempuan pakai telekung. Perempuan pakai telekung weh. Perempuan pakai telekung.
ปรากฏการณ์ผีงั้นหรือ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ อย่างไรก็ดี ยังคงเป็นเรื่องลึกลับต่อไป แด่ผู้ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน
Dan ini perempuan dan telekung. Perempuan pakai telekung weh. Perempuan pakai
บางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวมาก ในเวลากลางคืน บางจุดก็มืด บางจุดก็สว่าง ซึ่งหากเจอผีแน่นอนว่าทุกคนต้องรีบหนีอย่างแน่นอน แต่ก็มีบางคนตั้งสติและถ่ายคลิป เหตุการณ์น่าตกใจกลัวนี้ยังคงไม่มีคำอธิบายว่าสิ่งนี้มันคืออะไรโดยไม่รู้เป็นคนแกล้งหรือเปล่า แต่ชาวบ้านผ่านมาเห็นหรือเปล่า และอย่างไรก็ดี หลังเหตุการณ์น่ากลัวนี้นะครับ ได้เกิดขึ้นแล้ว จนเป็นข่าวโด่งดัง ทั้งใน ติ๊กต็อก ปรากฏไม่มีใครออกมายอมรับว่าการแกล้ง หรือว่าสิ่งนั้นผีจริง ขอให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆถ้าเป็นผีเนี่ย งามไส้ละครับงานนี้ อาจเกิดภาวะภาพหลอน หรือภาพติดตา นอนฝันร้าย นอนไม่ได้ตกค้าง หรือโชคร้ายไปกว่านั้น คนเจอผีอาจไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติก็เป็นได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าสิ่งนี้เป็นผีหรือเปล่า หรือวิญญาณหรือไม่ ก็บอกกันด้วยนะครับ ดูๆแล้วก็ไม่เหมือนคนนะฮะ ผีก็เป็นได้นะครับเนี่ย คงไม่มีสิ่งใด ที่ไม่สามารถจับต้องตัว นอกจากผีและวิญญาณ เกินคำว่าศักดิ์สิทธิ์ บางทีก็ดูน่ากลัว ทั้งกลายเป็นไวรัล ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือ YouTube พบเจอได้ทุกที่ สิ่งเหล่านี้มีอยู่รอบตัว สำหรับคลิปในวันนี้เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ และอย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะครับผม
อ้างตัวแล้วครับว่าตัวเองนั้นเป็นร่างทรงพญายมสวมเสื้อสีแดงนุ่งโจงกระเบนสีน้ำตาลเข้มนั่งเคี้ยวหมากหมับหมับหมับนะฮะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ